โอละนอ และประเทศชาติศาสนาพระมหากษัตริย์รัฐธรรมนูญ เพิ่มพูนถาวร วุฒันดรอวสานประเทศใดมาผ่านประเทศนั้นต้องบรรลัย ให้สมชื่อว่าไทยเอ่ยเจริญแล้ว โอละนอ นวลเอ่ย เอาละนี่ขอกราบเรียนทุกท่าน ทุกท่านที่เคารพ ผู้ที่มาฟังลำนางใหญ่วงล้อม ฉันขอย่อมือน้อมขออภัยทุกท่าน ขอประทานโทษให้อภัยบางบางฉัน ผู้ว่าที่เพิ่นฮู้แล้วก็จะว่าฉันสอน เว้าตามข้อที่เรียนเห็นจะได้นำมาเว้า มีเท่ามีเรื่องเป็นก่อนสอนอ่าน มีประวัตินิทาน ตั้งแต่กกแต่เขาจะมาเว้าสู่ฟัง สิเว้ามาแต่ข้างองค์ธรรมไลยเถรอภโคดมยังอยู่ปัตตภีใต้ ในคราวนั้นพระมาลัยเถรเจ้าสัญจรบิณฑบาต มีสัตว์ไส้ทุกข์ให้เอาบัวให้ยึดถวาย ฝูงเก็บกับโลกลุ่มจุมผู้เสียไปบูชาที่ใดบ่ควรแท้ พระมาลัยแน่แล้วในใจใส่แนว ให้เอาไปบูชาสัตว์เกศแก้วองค์เจ้าจังสิควร พอแต่ว่าแล้วได้เลยล่วงเวหน เบ็ดใส่บนสวรรค์ยกยอถวายไทยนอในหุ่นนอสวรรค์ทองกองขึ้น อรหันต์หลายหมื่น พากันไหลหลั่งเข้าบูชาเจ้าคำยิน พอพระอินทร์เห็นเจ้ามาลัยเราเลยถาม เป็นจังได๋ทางดินด่วนมาทางนี้ พระมาลัยเลยซี้ยอกะดีซี้อัน พอได้ดอกบัวบาน อยากบูชาเกศแก้ววันนี้ด่วนมา พันละมาลัยบ่สาถามท่านองค์อินทร์ อรหันต์หลายสารแม่นองค์ใดนั้น ผู้ที่เดินดอกหน้าบริวารหลายหมื่น อินทาเลยตอบต้านคือท่านทัพสี นี่ละเจ้านำนอพุทธิสัตว์ ผู้ว่าสิลงมาตัดหมู่ชมพูใต้ ศาสนาพระโคสิ้นวันใดสิได้ด่วนเด้อพ่อเด้อ มาลัยเห็นสมควรก็เลยหยับเข้าใกล้ ไปทูลท่านท่านพระสิงห์ ขอพระองค์โปรดซี้แก่ท่านมาลัยเถร เห็นสมควรหรือยังสิด่วนลงภายใต้องค์พระศรีเลยได้ย่อคำบอกเหตุ หลายประเภทสิบอกให้มาลัยเจ้าว่าจื่อเอา เดี๋ยวนี้ไปบ่ได้ดอกท่านมาลัยเถร คันหมดศาสนาพระโคดมจังสิลงไปได้ ศาสนาพระโคนั้นมันจักมีลางง่ายโลภาสาโหด ความโลภหลงมันสิมามืดกุมโคมไว้ว่าอยู่ใจ พระโคนั้นสั่งไว้จวนท่านนิรพาน ให้รักษาศีลธรรมทุกคนอย่าไล่เว้น ผู้ใดบ่ฟังคำหากสิเห็นไปหน้าอาวอาถ้าคอยเบิ่งเด้อพ่อเด้อถึงวังโลสิคอนละคนสิทอนเขาใส่กันเกิดมีจุนผู้ลายญาติแย่งสิ่งของการปกครองบ่คองกันไว้วุ่นฝุ่นหรือฟ้าตกมาเป็นแห้งเกิดเขายากมากกะแพงตกปีใดใดแต่แรงฝุ่นฟ้ากะบ่หำคำทำนายบอกจำผู้ใดกะอ่านพันนินต่อจากนี้ไฟสิตกจากฟ้าเหล็กกาสิผุดจากน้ำสงครามสิเกิดทุกทิศพญานาคสิพ้นพิษเผาผลาญทหารสิเป็นเจ้าเขาสิขาดแค้นทุกขิดแค้นซื้อจากหมากผู้สิหมดเมืองสีเหลืองสิแพ้อยู่พุทธศาสนาพรคนสิจรเข้ากรุงบำรุงศาสนาว่ามาจำไว้คอยฟังไปเด้อป้าคันจะมาคือ บอน องค์พระศรีบอกให้มาไล่ได้ว่าเราเตือนต่อไปนี่มนุษย์ท้องสิเกิดเปลี่ยนเขียวคุณนุ่นนั้นคนมาฟังความกันนาคสิเห็นไปนาคอยฟังเอาเด้อป้าจอกุนสิมาหอดคนสิเกิดขอดเที่ยวเที่ยวปนว่าแยงสิงพวกผู้หญิงสิหนีบ้านสายสกันสิได้ห่างสาวไม่ห่างแม่หมายสิของคุณเขาบ่อนนอน ตกบางป่าขอขอนหัวหน้าให้ไปเบิ่งเด้อพ่อเด้อถึงแล้วละวังนี้ศาสนานับมือจ่อขันจ่อจันมากันกองขอให้พวกพี่น้องหาที่หลบภัยตกวังไฟมาไล่กันสิกันคนปิ่นก่อน คนสิไปห่มทอนอยู่โพสีสามโหมนอกนั้นจมอยู่พื้นตายข้างมาห้างนี้ไผผู้มีบุญล้นสิข้าขึงเพื่อนนอนตกวางคนสิทอนคันเหนือใต้เขาใส่กัน พวกพ่อแม่พากันหันหาแก้วขั้นสามดวงใบทับเพิงไผบ่หาบอนซนลมลาน สิพัดนี้ผู้ฟังเอ้ย เอ้ย เอ้ยน้องเอ้ยนาง เอาเด้อพ่อพระศรีเตือนไว้บอกมวลมนุษย์บอกให้เฮาเศร้าพุทธตื่นตัวจะมัวสายเห็นมานอข้าวนั้นดาวควรเป็นซอเป็นเล่าทอตุนเผาเฮาได้เบิ่งดูนั่นเพิ่นบอกให้หูหมดโลกมนุษย์ผุดขึ้นยามลาตีเสนีไก่น้องมีเว้นของจำจองสิได้หางลุงเอ้ยนั่นลาหางเป็นสีโคงนุ่ง คงนุบกงซ้ำเอ็นกลาง ลางสังหรณ์มาสี่ องค์พระศรีบอกข่าว บอกให้ชาวโลกไต่เตือนในคอยระวัง เตือนมาแล้วหลายครั้งชาวโลกเฮาเห็น กบเกิดสูญตาเวียนเฮ็ดให้เห็นข่าวนั้น มือติดกันมาหลายครั้ง สิจำได้บ่พ่อแม่ สิฮู้หัวข้อเพิ่นเตือน เอาเด้อขออาตมาเท่านั้นสากลนอนาย บรรยายคำความมาต่อเติมตามเรื่อง สิเดียงหัวข้อรอฟังบ้านใหม่ เจ้าไทยเราพี่น้องฟังบ้านบนจ๋าซ้ำ บัดนี้พอเดินดงด่านป่า ลาหมู่พงสัตว์เสวะเครื่องเอาเต็งสายยก ยังย้ายลาจากสนาม สามคนกับหมอแคนดุงแดนเดินดัน ไปนำกันน้อยสายข้อเดินป่า ลาหมู่พงสัตว์เสือสาวเจ้าเขาอยู่ดี จะสั่งทอนมีลาจากสนามชัย ไปก่อนเดินลงบ้านดุงเดินลาใหญ่ เดินน้องเลี้ยงหล่นบุตรบังเหลี่ยมลำ เดินไปนำยกจับนางไอ้คอยเดิน เห็นแต่เขาใหญ่เยินไม่มืดมุงจุด หินมันแวงแววนวางแววนมาเป็นเงงงำงำดำดำดังดัง เป็นงับงูงับกะระวังไว้ใกล้กัน ปังมันเลียจันเจ้าเลี้ยวกันสังคีบ สองพี่น้องเลี้ยวขาหินนั่นแตกแตน ล่างก่อนคือแผ่นไปมาหนาใหญ่ปุ่นกัน มาลีจันยิงสอนต่อยตำหินก่อนพะเรามาทางข้างวางกันเกาะกะได้ย้ายเขาหน่วยนี้เทิงข้างวางดอย สมพ่อวางหมอแคนไว้สะก่อน โอ้ยหนอ บุญคุณมีเหลือล้น เฮาได้เกิดเป็นคนก็ย้อนพ่อย้อนแม่ ยามเพิ่นเฒ่าเพิ่นแก่ไปไสมาบ่ได้ อย่าไล่ถิ่ม ให้เบิ่งแยง อย่าไล่ถิ่ม ให้เบิ่งแยง เอ้ย โอ้ยหนอ เอ้ย โอ้ย นาม เอาจังซั่นล่ะพ่อแม่เอ๋ย เพิ่นว่าคุณพ่อแม่นี่มีมากมหาศาล บ่มีแนวใดปานเปรียบสิ่งติ่งใด คุณมารดาจอมไท้ 12 เด้อเพิ่นว่า คุณบิดา 21 บอกให้เฮาได้ว่าจื่อจำ กตัญญูอีกซ้ำถนอมตอบทางดี บุพการีคุณเล่าเรียนเพียรเลี้ยง อย่าถกเถียงหรือย่ำคำบ่ดีปล่อยด่า คิดเห็นคุณมารดาผู้ถือผ้าอุ้มท้อง ยามเฮาเข้าสู่ครรภ์ แสนลำบากห้อยสั้น ยามเพิ่นยังหรือเดิน ยามแม่เฮาหิวโหยหมู่ปูปลาสิ้น บ่ได้กินเหล้าก็ให้ คันเหลือใจน้อยโจม อีพ่อเกือบเป็นลมแต่แล่นหาก้อนเนื้อเกลือก้อนให้แม่กิน ลางเทื่อเปิดตอนสิ้นผัดคิดอยากของหวาน แนวแม่มันงอแงเครียดไว้ใจฮ้อน ในอุทธรหนักแน่นแสนจังนั่งบนกว่าว่าเฮาสิพ้นกันหลายมื้อมาผ่านไป ทศมาสได้ถ้วนทีปีเดือน เหลียวบ่คันมารดาต่อมาหลายมื้อ คือสิจวนหรือจ่อพอดีขาดเคียนเด้อแม่เด้อ ถ้วนกำหนดถึงเดือนแม่เฮาปวดเจ้าเจ้าสาวเสว่าใส่หมุน ทางพี่น้องกะวุ่นเอาใจซอยทางหลัง เกียบสิยังเป็นคนบนหลายทั้งห้อง เกียบบ่ยังเป็นคนบนหลายทั้งห้อง ยามแม่เฮาเจ็บท้อง ทางหมอเพิ่นกะซอย ทางหมอเพิ่นกะซอย บีบทั้งหลังและหน้า เอามือนาวมาน่วงหูน น้อยกะพัดว่าพ้นลูกออกทะยานลูด เสียงบุตตาแง่แง่ แม่เฮากะใจกว้าง พอออกบุตตาแล้วไปนอนไฟฮ้อนอาบ ลำบากหลายกะดอน้อ เจ้าให้คิดเอา เดี๋ยวนี้เพิ่นแก่เฒ่าสังขารนอนหมดแฮง ให้เฮาแพงเฮามักเกิงตาสองกำ ให้เฮาแพงเฮาฮักเกิงตาสองกำ สิมีกรรมถึงเจ้าเด้อเฮาอย่าประมาท พ่อแม่เฮาชาตินี้เฮาหาได้ ว่าเทื่อเดียวผู้ฟังเอ้ย โอ้ย น้อยนาง คันพ่อแม่ตายจากไปแล้วคิดเห็นบุญคุณ ให้ทำบุญหาพ่อหาแม่ มาเด้อวิญญาณพ่อ มาเด้อวิญญาณแม่ อยู่นำดินนำหญ้า ให้มาเด้อคุณพ่อ ให้มาเด้อคุณแม่ คันได้ยินเลื่อนเอิ้นวิญญาณเจ้าให้ล่วงมา จับอยู่นำเส้นหญ้ากลางป่าหรือภูเขา ให้เจ้าตนรัดกระดวนลงมาพี้ ตายเป็นผีไปแล้ว ทางหลานก็ยังห่วง เคยได้เป็นหนุ่มกว้างโพไม้ไว้ใหญ่สูง พวกพ่อลุงพวกแม่ป้ายังเป็นห่วงนำหลาย ยังเสียดายความดีผู้เพิ่นตายไปแล้ว สาธุเด้อคุณไตรแก้วดวงธรรมอันล้ำค่า มาปกป้องศรัทธาและพวกญาติพี่น้องอย่าหมองเศร้าแต่อย่างใด หยาดน้ำลงใส่พื้นฝากนำแม่ธรณี สาธุเด้อ ขอให้เป็นสักขีต่อวิญญาณเจ้า พวกลูกหาเอาเข้าของทานคู่สู่อย่างเด้อแม่เด้อ อุทิศให้แก่เจ้าได้ยินแล้วให้ด่วนมา สิ่งที่ทานไปแล้วให้ได้รับกองบุญเด้อ ให้เจ้ามีความสุขอยู่บนสวรรค์ฟ้า อย่าสามาเวียนไกล เมืองคนมันแสนยากแสนลำบากมากล้น อย่ามาใกล้หลวงกาย พวกพ่อแม่คิดฮอดเจ้าจังสร้างก่อผลทาน หาเอาแนวมางัน เสียบสลองคืนนี้ ผลศีลทานว่านั้น คืนไปหาที่คุณแม่ เหลือมันดวงวิญญาณของคุณแม่นั้นได้ขึ้นไปสู่เมืองสวรรค์มีหนึ่งขับแนวงันปีละบำลำฟอนอัปสรมาเฝ้านวิมานขับกอมหอมสุขันธชาติไทยจันคู่คู่สู่แนวคันมันไปเกิดแล้วก็ไข่แนมแม่นอพ่อสิดีใจนำส่วนบุญกุศลสร้างป่าเมียไปเป็นนาง ขาดิ่งนางก็ไข่ แนม เหลือใจเด้ นี่คิดฮอดคุณแม่ นี่คิดฮอดคุณพ่อผู้เล่าตายจากแล้วบ่มีมือว่าสิขึ้นนับแต่มือพ่อแม่ได้ตายไปแสนอะไรเอาหลายคิดมาบ่เห็นหน้าคิดฮอดคนไปฆ่าทางไกลก็ได้ต้าวข้าเมื่อกลับฮอดบ้านคันเอ็นหน้าก็อุ่นใจเห็น คิดฮอดคนไปฆ่าสงครามหยาดแยงวาสนาแข็งแรงยังได้กลับตาวบ้านสงครามแล้วให้ตาวมาคิดฮอดลุงคิดฮอดป้าพ่อแม่อยู่ทางไกลคิดถึงมายามใดไปย่องยามก็ยังได้ คนเฮาตายไปแล้วบ่มีทางสิเห็นอีกหาผู้ผิดบ่ได้ไล่ลุ่นคู่สู่คนไผกะหนีบ่พ้นไปบ่อนนอเดียวกันผิดแต่วันเดือนปีสิต่างกันแล้วสาคนเฮาเป็นกำพร้าคือกันพัน เรา เฒ่ามาแล้วต้องพอแม่นขอไว้ก็บ่ฟังเฮ้ยโอ้ยน้องเอิงเอ้ยนาม เอาละคันฟังลำหมอลำทองเรียนแล้วสิขอไว้พรสูงเด้อพ่อแม่เด้อ แล้วพ่อแม่พี่น้องให้เจ้าได้หน่วยแก้วแนวประเสริฐมงคล ในสากลให้คนลือชื่อเสียงดังเปียงคนทั้งเมืองอย่าเทียมใดให้มีหลายหล่นเพิ่นเงินให้มีร้อยล้านบานให้มีร้อยสันแสนขันแม่ขันใดให้เป็นผู้มั่งคั่งอย่าเอาอังขังมโนโมทนามาทานบาทไตขึ้นคงขึ้นเมื่อถุงของเจ้าเต็มกระเป๋าคือเก่าเด้อแม่เด้อเต็มกระเป๋าอังแน่นเม่นจุกใส่กะบ่ไหว สมพรเด้อ โอ้ยน้องเอ้ยขอลา แล้ว